ก็ผมเป็นลูกค้าเก่งพระรามเก้าเกือบสิบปีแล้วครับผมก็คือใช้บริการรถที่นี่มาสามคันแล้วครับเพราะว่ารถที่เก่งพระรามเก้าผมยืนยันเลยว่าใช้ดีจริงๆครับที่ผ่านมาสามคันไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยครับผม ด้วยราคาแล้วก็จำนวนของปีรถทำให้ผมตัดสินใจได้ว่าเป็นรถที่ว่ามีคุณภาพจริงๆครับก็ความรู้สึกเหมือนเราได้ใช้รถมือหนึ่งเลยครับผม เซลล์บริการประทับใจมากครับใส่ใจดีครับผมเวลามีปัญหาเรื่องอะไรก็จะพยายามบอกเรามาตลอดเลยครับ ก็พี่ๆเพื่อนๆที่สนใจรถมือสองนะครับแนะนำเลยให้มาที่เก่งพระรามเก้านะครับผมเพราะว่ารถทุกคันที่นี่คุณภาพดีจริงๆครับผมยืนยันอีกเสียงหนึ่งครับผม